กับผมนายพชร จันทรรวงทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขตสิบสามพรรคเพื่อไทยท่านประธานครับวันนี้ผมมีประเด็นหารือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทั้งหมดสี่เรื่องดังนี้ครับ มีสไลด์ไหมครับ ครับเรื่องที่หนึ่งนะครับปัญหาเรื่องไฟจราจรดับมาหลายเดือนบนถนนทางหลวงหมายเลขสองถนนมิตรภาพและหมายเลขสองศูนย์หนึ่ง บริเวณดังกล่าวนะครับ ไฟดับมาหลายเดือนแล้วเนื่องจากการลักลอบขโมยสายไฟโคมไฟตลอดจนหม้อแปลงไฟฟ้าซึ่งขโมยกันบ่อยมาก และที่เอาไปขโมยแล้วเอาไปขายก็แทบไม่ได้ราคานะครับแต่สร้างความเสียหายมหาศาล กลับไปรูปเดิมเลยครับเอารูปนี้แหละครับ ครับ แล้วก็สร้างความเสียหายมหาศาลนะครับและก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะครับผมจึงอยากขอความอนุเคราะห์ผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับช่วยจัดสรรงบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านเพื่อมาแก้ไขซ่อมแซมอย่างเร่งด่วนและขอให้กระทรวงมหาดไทยนะครับหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีมาตรการที่เข้มงวดกับร้านรับซื้อของเก่าที่แอบรับซื้อของโจรด้วยครับ เรื่องที่สองถนนบริเวณจุดตัดรางรถไฟถนนกับถนนชุมค้าอำเภอสีคิ้วชำรุดเสียหายมาเป็นเวลานานและผมได้สอบถามไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับปรากฏว่าเป็นพื้นที่ที่ เกี่ยวข้องกันของสามหน่วยงานนะครับคือเทศบาลสีคิ้วกรมทางหลวงและการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งทางเทศบาลสีคิ้วนะครับยินดีให้ทางกระทรวงคมนาคมไม่ว่าจะเป็นกรมทางหลวงหรือการรถไฟเข้ามาดำเนินการแก้ไขนะครับฉะนั้นผมจึงอยากให้กรมทางหลวงหรือการรถไฟนะครับเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมของทั้งสามหน่วยงานนะครับเพื่อสรุปหาเจ้าภาพในการซ่อมแซมอย่างถาวรและหางบประมาณซ่อมแซม ถนนดังกล่าวด้วยครับเรื่องที่สาม ขอให้พิจารณาเพิ่มสถานีสำหรับรถไฟความเร็วสูงที่อำเภอสีคิ้วเพราะอำเภอสีคิ้วเป็นศูนย์กลางเชื่อมต่อแห่งภาคอีสานหรือประตูสู่แดนอีสานนะครับพี่น้องภาคอีสานนะครับไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางใต้นะครับยังไงก็ต้องมาบรรจบที่อำเภอสีคิ้วโดยเฉพาะช่วงเทศกาลนะครับไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์จะเห็นได้ชัดว่ารถที่จะเริ่มติดหนักๆเนี่ยจะเริ่มที่อำเภอสีคิ้วที่เป็นคอขวดที่พี่น้องภาคอีสานจะมาบรรจบนะครับจึงขอความอนุเคราะห์ให้กระทรวงคมนาคมการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับเพิ่มสถานีรถไฟความเร็วสูงที่อำเภอสีคิ้วนะครับเรื่องที่สี่ครับขอสั้นๆครับได้รับเรื่องร้องทุกข์จากสมาชิกสหกรณ์โคนมอำเภอปากช่องและอำเภอสีคิ้วนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยได้ส่งนมให้กับสหกรณ์นะครับแต่ปัจจุบันยังไม่ได้รับเงินค่าน้ำนมดิบจากสหกรณ์นะครับทำให้สมาชิกเนี่ยเกิดความสงสัยว่าเงินค่าน้ำนมดิบเนี่ยไปตกค้างที่อสคหรือท้องถิ่นหรือหรือตรงไหนนะครับก็อยากให้ผ่านท่านประธานไปยังสหกรณ์จังหวัดนครราชสีมานะครับช่วยแก้ไขปัญหาดังกล่าวด้วยครับขอบคุณครับ